สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ อย่าหลงกลกับระบบเทรดที่ มีคนอ้างว่ามี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ผมจะ เปิดเผยอันตรายแฝงครับ อันตรายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ใหญ่หลวงมากนะ ที่มือใหม่ไม่รู้ครับ อย่าหลงกลกับคำลวงครับ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ไอเดียมาจาก ทวีตคุณยูมินะฮะ อย่าถูกหลอกครับ กับ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เธอตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แล้วก็ผมมองว่ามันน่าสนใจมากนะ ทำไม win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงหลอก นักเทรดมือใหม่ได้ง่ายครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า มือใหม่ครับ เขายังไม่เคยลงสนามจริงอย่าง เรียกว่าอย่างยาวนานครับ เขาเพียงแค่เป็นคนนอกสนามฮะ เขาจึงพกเอาความเชื่อที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันฮะ ถ้าคุณทำงานประจำ คุณจะมีเจ้านายคอยสอดส่อง แล้วเจ้านายจะ จับผิดคุณอะให้ทำงานตลอดเวลาครับ ใครก็ตามขยันทำงานตลอดเวลา เจ้านายชอบเพิ่มเงินเดือนให้ ถ้าคุณเปิดร้านขายของ สินค้าจะขายดีก็ต่อเมื่ออะไรครับ คนมาซื้อเยอะๆ เรามีความเชื่อแบบนั้น ฝังอยู่ในหัว แล้วก็มองตลาดหุ้นเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ย อีกสำคัญคือว่าเรามองว่าตลาดหุ้นได้เงินง่ายนี่แหละนะ หนึ่ง เราใช้ mindset ของการทำเยอะได้เยอะจาก ชีวิตจริง จากการใช้ชีวิตประจำวัน สอง เราเชื่อว่าตลาดหุ้นได้เงินง่าย พอเราพกความเชื่อความคาดหวังปั๊บเนี่ย การมองหาระบบเทรดที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นสิ่งที่ เรียกว่า ศีลเสมอกันครับ ตอบสนองกัน demand supply ตรงกันครับ แต่ความจริงแล้ว การเทรดนั้น ที่ได้กำไรนะ การเทรดกำไรสม่ำเสมอระยะยาวนะ win rate ไม่ได้ เป็นปัจจัยสำคัญเพียงอย่างเดียวครับ บางที win rate นั้น สำคัญน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะ ทำไมครับ ทำไมครับ ต่อให้คุณมีกลยุทธ์ที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงนะ แต่ ถ้าคุณเทรด ระบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยนะ โดยที่คุณน่ะเสี่ยงสูงเกินพอดีครับ position size ใหญ่เกินไปไม่ยอมตัดขาดทุนหรือถัวเฉลี่ยขาดทุนนะ สุดท้าย คุณก็เจ๊งอยู่ดีฮะ เพราะว่าตัวซวยจะเอาทุกอย่างคุณกลับไปฮะ นี่คือเรื่องจริงฮะ ที่สำคัญครับ คุณยูมิ ได้ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจมาก ทำไม win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ระบบเทรด win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงเป็นไปไม่ได้ระยะยาวครับ สำคัญคือครับ ถ้ามันมีระบบที่มี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำเงินได้จริงนะ ป่านนี้ฮะ โลกแตกตื่นนะฮะ โลกแตกตื่นนะฮะ โลกแตกตื่นนะทุกคนต้องวิ่งหาคุณครับ แล้วก็ซื้อระบบคุณไปใช้ครับ คุณยังไม่มีทางโพสต์ขายที่ Facebook คุณไม่มีทางโพสต์โพสต์ขายที่กลุ่ม กลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook แน่นอน เพราะว่า ระบบเทรดขนาดนั้นนะครับ กองทุนมีเงินระดับโลกต้องมาซื้อคุณแล้วฮะ นี่คือเรื่องจริงง่ายๆนะ อะไรก็ตามครับ ที่ too good to be true คำนี้สำคัญนะ too good to be true คือมันดูดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ครับ มันหลอกลวงเสมอฮะ นี่คือเรื่องจริงที่มือใหม่ต้อง ถามตัวเองเสมอครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีครับ ถ้าระบบเทรดนั้นมี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงนะทำไมมันต้องไปโพสต์ขายราคาถูก ทางกลุ่ม ไลน์ ทางกลุ่ม Facebook เพราะว่าระบบเทรด win rate สูงขนาดนี้ครับโอ้โหกองทุนแม่งซื้อไปแล้วฮะ เขาอาจจะตั้งคุณน่ะ เป็นผู้จัดการก็ได้หรือว่าให้เงินคุณระดับ หลักสิบล้านร้อยล้านมีอิสรภาพทางการเงินไปแล้ว <laughs> นี่คือ นี่เป็นการตั้งถาม make sense ง่ายๆครับ ดังนั้นมันจึงแทบจะเป็นไปได้ในระยะยาวครับ ต่อมาครับ คุณยูมิตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่า เบื้องหลังเนี่ยนะ อันตรายแฝงเนี่ย ของระบบเทรด win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันแฝงอะไรอยู่ที่อันตรายมากทำลายมือใหม่จำนวนมากเลยครับ ถ้าก็ตามนะ ใครก็ตามที่อ้างว่า มีระบบเทรด win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ให้สงสัยก่อนเลยว่าอาจมีพฤติกรรมเหล่านี้เบื้องหลังครับหนึ่งคือไม่ยอม cut loss ครับ ไม่ยอม cut loss ไม่ขายไม่ขาดทุน ถ้าคุณไม่ขายไม่ขาดทุน win rate ยังไม่แสดงค่าออกมาครับ คุณถัวเฉลี่ยขาดทุนครับเนี่ยครับ win rate ก็ไม่เกิดฮะ ถ้าคุณรอให้ราคาเดี๋ยวกลับมาเท่าทุนนะนะ คุณได้ win rate สูงนะแต่ว่าถ้าคุณไม่ยอม cut loss คุณถัวเฉลี่ยขาดทุนนะ คุณเพิ่มทุกครั้งเพิ่มไม้ทุกครั้งที่แพ้นะครับ คุณ risk reward ไม่ดีครับโอ้โห ที่สำคัญคือ คุณเอาข้อมูลแค่บางช่วงเวลามาอ้างครับ ถ้าคุณ พบว่านะฮะ ระบบเทรดมี win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลว่าไม่ยอม cut loss ถัวเฉลี่ยขาดทุน เพิ่มไม้แก้แค้นทุกครั้งที่แพ้ risk reward แย่มาก แล้วก็ข้อมูลตัวอย่างน้อยเกินไปนะ หลอกลวงแน่นอนครับ too good to be true ครับ สมมติง่ายๆนะครับ ทำไมมันจึง too good to be true ครับ สมมติ win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ risk reward หนึ่งต่อหนึ่ง เทรดด้วยทุน หนึ่ง หน่วยต่อไม้นะฮะ ค่าความคาดหวัง expected value อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ต่อไม้ครับ ดูเหมือนดีมากนะครับ แต่โลกความจริงนั้น แทบไม่มีระบบที่สามารถทำได้แบบนี้ โดยไม่เสี่ยงจนเกินพอดีฮะ ถ้าลองคิดถึงความผันผวนนะฮะจากการเทรด หนึ่งพัน ไม้นะ แม้ win rate เฉลี่ยจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นะฮะมันจะแกว่งนะ อยู่ระหว่าง แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งมีความจริงตลาดนะครับเช่นนะครับ slippage นะ gap ครับ gap นี่แหละตัวซวยครับนะ news หรือว่าจิตวิทยามาเกี่ยวนะ อัตราชนะคุณอาจจะลดลงได้อีกโดยไม่รู้ตัวครับ ดังนั้นนะฮะ โดยสรุปนะครับ win rate ไม่ใช่คำตอบที่ยั่งยืนฮะ แต่ถึงกระนั้นบอกไม่มีอะไรผิดนะครับถ้าคุณอยากชนะบ่อยๆครับแต่ฮะ ในโลกการเทรดมันไม่สามารถเป็นไปได้แบบนั้นเนี่ยนี่คือเรื่องจริงฮะ คุณต้องปรับตัวให้เข้ากับเกมการเทรดให้ได้ครับ อย่าให้การเทรดนะปรับหาคุณมันเป็นไปไม่ได้ครับตลาดไม่แคร์คุณฮะ ตลาดไม่สนใจอีโก้คุณครับตลาดไม่สนใจว่าคุณต้องการเงินแค่ไหนครับไม่สนใจฮะ ถ้าคุณมาแบบ ตัวกระจอกมาแบบง่อยๆมาแบบเป็นหมูมันก็ฟันคุณฮะดังนั้นเนี่ยอย่า ปรารถนาอย่าไล่ล่าหา win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าโห สิ่งที่คุณต้องแลกนั้นมันเสี่ยงมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นครับ สุดท้ายในสุดฮะ คุณต้องเจอการเทรดตัวซวยสักตัวนึงแล้วก็ล้างทุกอย่างที่คุณได้มาครับ นี่คือเรื่องจริงฮะนี่คือเรื่องจริงฮะ ดังนั้นครับมือใหม่ครับ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำนะ แทนการไล่ล่าระบบเทรด win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่ง เข้าใจและยอมรับ ความ random ของตลาดซะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ สอง โฟกัสที่ risk reward ที่เหมาะสมครับมากกว่าอัตราชนะครับ risk reward risk หนึ่ง reward สอง โอเคครับพอได้ risk หนึ่ง reward สาม ยอดเยี่ยมมากครับนะฮะ ดีกว่าครับที่จะมองหา win rate เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะมันเป็นไปยากครับนะฮะ สาม คือมีระบบที่ควบคุมความเสี่ยงได้เสมอครับถ้าคิดผิดเสียน้อยครับจุดซื้อ ที่ให้คุณเห็นชัดว่าเออถ้าหลุดระดับเนี้ย ฉันคิดผิดแล้วขายตัดขาดทุนและที่สำคัญคือถ้าคิดผิดแล้วเสียแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งสุดยอดแล้วระบบนั้นสุดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะ ต่อมาคือเทรดอย่างมีวินัยครับ แม้จะขาดทุน แต่ถ้าคุณขาดทุนและเสียน้อยเทรดต่อไปตามระบบนั้นครับเพราะว่าถ้าคุณ risk หนึ่ง reward สอง หรือ risk หนึ่ง reward สาม ทำไปเลยครับเดี๋ยว reward ที่มัน เป็นความได้เปรียบคุณจะมา ทำให้คุณเองฮะ สุดท้ายคือ มองเกมการเทรดเป็นเกมยาวครับ มองกำไรสุทธิระยะยาวครับมากกว่าการชนะทุกวันฮะ ไม่มีใครสามารถชนะทุกวันได้ครับ อาจจะมีคนเคลมนะว่า ฉันชนะทุกวันแต่เชื่อเถอะครับว่า เขาไม่ได้บอกว่าเขาแพ้ แฝงอยู่ในนั้นฮะ แม้แต่นัก day trade เองก็ตามเขายังมีวันที่หยุดเทรดเลยนะฮะ ดังนั้นอย่าไปเชื่อคนที่อ้างว่าเขาชนะทุกวัน ถ้าเขาเทรดชนะทุกวันนะครับ ตอนเนี้ยเขาไม่มาโพสต์ขายระบบ ออนไลน์ตามกลุ่มต่างๆนะครับ ไม่มีทางครับ too good to be true นะ สุดท้ายครับข้อคิดคือกำไรไม่ได้มาจากการชนะบ่อยนะครับ แต่เกิดจากการควบคุมความเสี่ยงครับ คิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่าครับ การเทรดฮะ ที่ดีนะครับ คุณต้องคิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่า แล้วก็ทำซ้ำได้อย่างยั่งยืนฮะนี่ครับ นี่คือทั้งหมดที่อยากจะแชร์ให้คุณได้ฟังนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ